แต่เช้านี้เอาคู่นี้ คู่นี้ ไม่เอาแต่คู่นี้นี่ก็สวย
นี่สวย
สวยไหม เป็นเดียว แล้วคู่นี้เป็นอะไรคู่นี้ไหม คู่นี้เป็นอะไร คู่นี้สวยไหม
สวย
สวยนะ ใจเจ้าใจเจ้าก่อนใจเจ้าก่อน ใจเจ้าก่อน ใจคู่นี้ไงสวยอะ สวยไหม
ไม่ใส่คู่หน่อย
อันไหนคู่ไหนคู่เนี้ย คู่นี้ตาเป็นไงสวย
สวย
แล้วคู่นี้เป็นไงคู่เนี้ยไอ้คู่นี้แล้วคู่นี้เป็นไง เป็นไง เอาไหมเอาใจก่อนใจ
จะได้คู่หน่อย
แล้วใจคู่นี้อ่ะคู่นี้เป็นไงอ่ะ
เอา
ทำไมอ่ะ
วางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนทำไมอ่ะ เอาคู่ไหนคู่นี้ สวยไหม
สวย
สวยเดี๋ยวใจแล้วนะ แต่คู่นี้นะ นะคู่นี้สวยไหม
สวย
สวย ใจนะแล้วใจแล้วนะ สวยไหม
ลง
ลงไม่ได้ฝนตก
ลง
สวยไหมจ้าวะเอ้านี่ของใครอ่ะ
สวย
สวยไหม อะไรเนี่ย ไอ้นี่คู่นี้มันเป็นอะไรอ่ะ
ไหม
มันเป็นอะไรอ่ะ
ไหม
ใส่ไม่ได้ฝนตก
ดูจะดูจะก่อน
ฮะ
ดูจะ
ก็ดูจกไงจกเนี่ยเห็นไหมจกอ่ะ
ดูจะ
จ้าสวยไหม
ดูจะก่อน
จ้าสวยไหม
ดูจะก่อน
ก็นี่ดูอยู่เนี้ยสวยไหมเล่า
ดูจะดูดูก่อนดูจะดูจะก่อน
ก็ดูไว้
ดู ดูจะ
อันนี้เจ้าแก้ว
ไหม
อันนี้สวยไหม สวยแล้วเนี่ย สวยไหม อันนี้ก็สวยเนี่ยมันสวยไหม สวยไหม ต่อทำไมเอ้า เอาใจไหนใจนี้ โอเคนะขับใจนะอันไหน คู่ไหนคู่นี้
นี่
คู่นี้สวย
สวย
แล้วคู่เนี้ย
นี่
คู่นี้เป็นไรอ่ะ <laughs> คู่นี้เป็นไรอ่ะ เอ้ยมันเป็นอะไรเจ้าไก่ <laughs> นี่ก็เจ้าใหม่นะ คู่นี้เป็นไง สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวย
สวยใจคู่นี้อ้าว ทำไมอ่ะคู่นี้เป็นไรบอกกับป้าก่อนเหตุผลเพราะอะไรอ่ะ ฮะ
เจ๊จ๋าใจร้อน
ไม่คู่นี้มันเป็นอะไรบอกกับป้าก่อน <laughs> อ่ะคู่นี้อ่ะคู่นี้ใจไหม
ใจ
เอาใจนะโอเคโอเค ใจนะ <laughs> ทำไมอ่ะ คู่นี้สวยไหม
สวย
เราสวยใจก่อนไงก็จะใจอ่ะใจ <laughs> โอเคโอเคเอานี้ยังไงจ๋วย
สวยไหม
สีอะไร
บู
เฮ้ยไม่ใช่ชมพูสีอะไร สีเหลือง
ยัง
yellow
โย
บอกก่อน yellow
โย
สีอะไร
บู
เว้ยสีเหลือง
ยัง
เหลือง
เย
yellow
โย
โอเคใจได้ <laughs> เอาคู่ไหน เอาคู่ไหน
อะไรเนี่ย
คู่นี้โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวป๋าวางก่อนนะเดี๋ยววางอันนี้วางนะ
นี่
เอาวางใส่นะ โอเคนะ โอเคค่ะ
จ้า
ใส่นะโอ้คู่นี้มันจ่วยมาก
นะ
โอเคโอเค ใส่นะ <laughs> เออนี่ไงอ๋อนี่มันเป็นไง
ไหน
สวย
สวย
นี่สวยอะไรเนี่ยอันเนี้ย ไม่สวย <laughs> มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรเด็กคู่นี้มันเป็นไงอะสวยไหม
สวย
ไม่สวย อันนี้
ไม่สวย
สวยใจนะ
ฮะ
โอเค ใจนะ <laughs> โอเคโอเคใจแล้วใจแล้วป้าใจแล้ว
ยังก่อน
ลงก่อนทำไงอะหอมไปยัง มา
ดูดู
นู่นไปตอนจะบัวก่อน
ดู
โยก
ดู